ดีเจสาวเผยความในใจหลังได้บทนกสองหัว ชาวเน็ตชี้เหมาะสมมาก คอแล้วเรียบร้อยสำหรับละครดราม่าสุดเข้มข้นเรื่อง เกมรักทรยศ ที่ดัดแปลงมาจากละครโทรทัศน์อังกฤษเรื่อง Doctor Foster และเวอร์ชั่นเกาหลีคือ The World of the Married ซึ่งนำแสดงโดยแอน ทองประสม อนันดา เอเวอร์ริ่งแฮม และธัญชนก กู๊ด ร่วมด้วย ชาติโยดม หิรัญ สันฐิติ และรินลณี ศรีเพ็ญ ออกอากาศทางช่อง สาม เอช ดี แต่ที่เซอร์ไพรส์สุดคือดีเจสาวอารมณ์ดี ต้นหอม ศกุลตลา ที่มารับบทเป็นเพื่อนสนิทลิ้นสองแฉกของแอน งานนี้เจ้าตัวได้เผยความในใจหลังจากได้รับบทดังกล่าวว่า คิดว่าไง ได้ไหม พูดก็พูดตอนนี้ดูเกลียดตัวละครตัวนี้ที่สุด ไม่นึกเลย วันที่ติดต่อมา ผู้จัดการบอกมึงทายซิมึงได้เล่นเป็นตัวไหน ในหัวนี่ภาพยัยนกสองหัวนี่ลอยมาเลย อืม ชัดเลย คนจะเกลียดฉันเยอะขนาดไหนนะ ฮ่าฮ่า เกมรักทรยศ ซึ่งแฟนๆ ต่างเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมว่ามองบทดังกล่าวเหมาะกับดีเจสาวมากๆ พร้อมจะติดตามกันแน่นอน